วิธีผัดผักกูดน้ำมันหอยให้เขียวสดน่าทานแบบนี้นะคะ เราล้างผักกูดให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วใส่จานไว้ก็เติมน้ำนิดนึงเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นใน ในผักนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะ น้ำมันร้อนตั้งกระทะแล้วก็ใส่ กระเทียมกับพริกที่เราทุบๆไว้นะคะ ผัดให้กระเทียมกับพริกมันหอมดีค่ะ จากนั้นก็ ใส่ผักลงไปเลยไม่ต้องคนนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนิดหน่อย นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเค็ม แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่ชูรสนิดหน่อย แต่เราจะใส่น้ำมันหอยเยอะหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ จากนั้นค่อยคนค่ะ ค่อยคนกลับไปกลับมาให้ผักกูดของเรามันโดนกับความร้อนทั่วถึงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัด